ถ้ากินแล้วเขาบอกว่าไม่ชอบผมจะได้ไปปรับปรุง แต่ถ้าเขาชอบ
ไม่เอา
นั่นแสดงว่าผมผ่านเกณฑ์ของพี่ญาแสดงว่าของผมมันอัพขึ้นมาอีกนะ
เอามาจ่ายเงินสดกับเจ๊
ไม้ใหญ่เลยครับเนี่ย
ใหญ่ดีดูสีสันก็รู้แหละ
ไม้ใหญ่มากเลย
ว่ามันถึงเครื่อง
ครับผม
ที่ดีอ่ะดูดิ
หน้าตาดีนะ
เฮ้ยปิ้งง่ายอ่ะ
ใช่
เนาะ
จัมโบ้ไปเลย
อันนี้ไม่ต้องปรับเลย
ครับ
จริงๆอร่อยจริงแล้วว่าพี่ญาคิดว่าเดี๋ยวนี้หมูปิ้งแบบนี้มันไม่มีแล้วอืม
ไม้ใหญ่
อร่อย
ไม้
เอา
ไม้เดียวไม่พอ
ไม่พอ
ไม้เดียวไม่พอ
เอาแล้ว
แค่เอาข้าวปากก็บอกอร่อย
ได้ไหม อร่อยนะโอ้ยคุณพี่ทำหน้าเสมือนจ้างมาเลยผมก็ตกใจเลยปลื้มใจที่คนกินแล้วอร่อยมาก นะฮะคนขายของเจอแบบนี้ก็ดีใจนะ เจอกันโบ๊ะบะที่โรงงานพี่ญาคนรุม
เจอกันโบ๊ะบะที่โรงงานพี่ญาคน ก็
อ่านั่นแหละ
คือคิดไหมว่ามาโรงงานพี่ญาแล้วเนี่ยมันจะ มันจะได้ผ่านหรือไม่ได้ผ่านคิดไว้ไหม
บอกเลยว่าไม่ได้คิด
ไม่ได้คาดหวัง
ไม่ได้คาดหวัง
อ่า เขาไม่ได้
ธรรมชาติมาธรรมชาติ
ไม่ได้คาดหวังว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่ามาธรรมชาติ
แต่ขอให้พี่ญาติ
คือหวังว่าถ้าเกิดว่าพี่ติว่าไม่อร่อยยังไงอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็จะกลับไปปรับปรุง
แล้วจะเชื่อพี่ญาเหรอ
ก็ต้องฟังไงครับว่าพี่ญาตั้งพี่ญาติในมุมไหนถ้าติว่าไม้เล็กไปผมก็จะเถียงว่าไปหามาเทียบกับผมหน่อย
อ๋อ
ผมว่าใหญ่สุดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ครับผม
เนื้อปิ้งโบ๊ะบะกับ หมูปิ้งโบ๊ะบะ เจ้าของนี่นะ
นี่ฮะ
ใครรู้จักบ้าง
ก็เนื้อปิ้งเป็นสูตรสูตรเชฟปรุงนะ
อืม
ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองอันนี้ผมการันตีเลยว่าเดี๋ยวลองพี่พี่อยากไม่กินเนื้อไหมล่ะเดี๋ยวทีมงานทั้งสามคนรวมถึงจะแจกคนที่กินตรงนี้
พี่อยากจะกินหมู
อยากกินหมูหมูผมบอกเลยว่าผมจะติดหวานนิดๆเพราะกินกับข้าวเหนียว คนไทยก็ชอบรสนี้
แล้วข้าวเหนียวมาไหม
อะไรนะ
ข้าวเหนียวมาไหม
แค่แค่พาตัวมาก็เยอะแยะ
ข้าวเหนียวบอกเลยว่า ผมให้แฟรนไชส์ไปหุงกันเองเพราะข้าวเหนียวคือทำรายได้กับเขาเป็นหลักเป็นก้อนเหมือนกัน
ใช่ใช่
ถ้าเราไปลวกข้าวเหนียวเองก็ทุนมันจะไม่ทุนมันจะนะ
นี่เปิดเตา
ไม่มีเอาของมาให้พี่ญาชิมฮะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ครับผม
มีมีซื้อเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแจกฟรีเลยคุณพี่รอชิมได้เลยเดี๋ยวแจกฟรีเลย
หนึ่งนะ
มา
อ่าวางวาง
อ่ะพี่รักแกะมา
อ่ะแกะทำหมูด้วยให้พี่ญาชิมหมูก่อนไหม
ได้ได้ทำทั้งหมูทั้งเนื้อแหละมา
จ้า แถวนี้มีจัง
เยอะร้อนแล้วร้อนแล้ว ร้อนแล้วร้อนแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วร้อนนี่เตาเหลืออากาศ
อ่ะไอเตา
อันนี้จะซื้อมีไหมครับ
เตาเตา
โอ้ย
เดี๋ยวให้ชิมฟรีเลยฮะเดี๋ยวให้ชิมฟรีเลยฮะรอแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวให้
ให้ให้ชิมค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
เราไม่ต้องถูน้ำมันเลยเหรอ
ชิมฟรีเลย ไม่ต้องเลยพี่เพราะมันมันจะออกจากนี่เลย
วันนี้เป็นวันชิม
ดูดูกายภาพก่อนว่าความใหญ่นะดูกายภาพก่อนว่าความใหญ่ความบิ๊กอย่างที่บอกว่าผมอยากได้เป็นหมูปิ้งโบราณ
หมูนี่ไม้ละเท่าไหร่ครับ
หมูนี่
ไม้ละ ไม้ละสิบบาทเนี่ยตะกี้บอก
จริงๆขายสิบสอง
อ๋อจริงขาย
อ๋อ
ขายอยู่สิบสองใช่สิบ
สองเหรอ
อ๋อแต่ถ้ามาขายที่นี่ก็สิบบาทใช่ไหม
สอง ก็แล้วแต่เลย
ไม้ใหญ่เลยครับเนี่ย
ใหญ่ดีดูสีสันก็รู้แหละ
ไม้ใหญ่มากเลย
ว่ามันถึงเครื่อง
ครับผม
เขาไม่ต้องเช็ดเตาเลยเหรอไม่ต้องแบบ
เรียบร้อยหมดแล้วฮะเรียบร้อยหมดแล้วฮะ
อืมไม่ใช่ไอ้ตรงเนี้ยไม่เช็ดมันน้ำมันอะไรเงี้ยไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องเลย
เอาหมูก่อนนะเนื้อไว้ทีหลังเนาะ
ได้ได้เลยได้เลยพี่ผมบอกนะสำหรับคนขายเลยนะอันนี้เปิดเผยเลยหลายคนไม่รู้เวลาซื้อเตานะผู้ชมดูนะ
พี่ยาม อ่า ทำไมอ่ะ
ดูไอ้ลวดที่มันขดอยู่
อ๋อ
กว่าผมจะได้เตายี่ห้อนี้มา
อุ้ยดี
ไปซื้อยี่ห้ออื่นมามันจะขดห่างๆแล้วเวลาเราปิ้งอ่ะหมูมันจะ
อืม ไม่
มันจะสุกแบบสุกตรงนี้ตรงกลางไม่สุกตรงนี้สุกตรงนี้ไม่สุกเพราะมันจะเว้นตามตามลวดถ้าลวดมันขดละเอียดแบบนี้มันจะสุกทั่วถึง
อ่า อ๋อ แล้วเตาไปซื้อที่ไหน
อันนี้ผมดีลกับแบรนด์ของเขาเลย
อืม
คือคือเราคุยมาหลายแบรนด์เรารู้จุดอ่อนของแต่ละแบรนด์ว่าเป็นยังไงอันนี้เปิดเผยได้เลยไม่มีปัญหาเวลาคุณไปไปซื้อเตาอ่ะตามห้างอ่ะราคาถูกจริงแต่ดูขดลวดด้วยว่าขดมันขดละเอียดหรือเปล่าถ้าขดห่าง แนะนำว่าเปลี่ยนยี่ห้อ
แล้วปิ้งเตาถ่านได้ไหม
แพงหน่อยเตาถ่านก็ดี
ยิ่งอร่อยยิ่งอร่อยเลยค่ะ
เตาถ่านก็ดีแต่ว่าน่าจะดำนิดนึง
อืม
อ่า
อันนี้ไม่ดำเหรอ
อันนี้ก็ก็ดำ แต่เตาถ่านเวลาลมพัดมันมีมันมีไฟกระโชกไงถ้าเกิดไม่เชี่ยวชาญก็ มันอาจจะไหม้ได้ไงกว่าจะก่อไฟมันก็นะรุ่นใหม่ๆเวลาอยู่หออยู่บ้านอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม จี่กระทะก็ได้แต่ว่าจี่กระทะก็
ไม่อร่อย
ไม่มีคนถามผมว่า เตาถ่านเตาไฟฟ้าเตาเตาแก๊ส
อะไรดี
จี่กระทะรสชาติมันต่างกันมากไหมผมพูดตรงๆเลยนะ เวเวลาวิธีการทำมันมันมันลำบากมากขึ้นอ่ะ
อืม
ไอคนทำอ่ะจะรู้สึกว่ามันจะอร่อยพี่นึกออกไหมยิ่งทำลำบากเราอยู่ๆไปกินอ่ะอุ้ยอร่อยชิบหาย
อืมอืม อ่า
แต่ผมผมจะเป็นคนคนคนชิมตรงนี้อยู่แล้วคนคนทำอยู่แล้วเนี่ยรสชาติแตกต่างกันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันปรุงอยู่แล้วไง
อุ้ยอุ้ย
มันปรุงอยู่แล้ว
อุ้ยดีอ่ะดูดิ
หน้าตาดีนะ
เฮ้ยปิ้งง่ายอ่ะ
ใช่
เนาะ
จัมโบ้ไปเลย
ปิ้งง่ายเนาะ
กินง่ายครับแบบนี้
ปิ้งง่ายว่ะดูแล้วไม่ยากเลยเนาะ
อันนี้เตาไฟฟ้าพี่ยาถ้าเป็นเตาแก๊สจะเร็วกว่านี้จะแรงกว่านี้
อืม อืม อืม
เผอิญว่าอ่ะสำหรับคนอยากเริ่มทำธุรกิจผมบอกเทคนิคอีกนิดนึงไม่เทคนิคหรอกจริงมันเป็นเรื่องของที่ต้องรู้ไว้
ถ้าเป็นแก๊ส
เตามีทั้งเตาแก๊สและเตาไฟฟ้า เตาแก๊สจะเร็วแต่มีค่าใช้จ่ายเรื่องของแก๊สเพิ่มมาเตาไฟฟ้าจะช้าหน่อยแต่ว่ามีแค่ค่าไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดคุณจะขายในห้างบางห้างหรือหลายๆห้างเดี๋ยวนี้เขาทำนะครับคือเขาห้ามเตาแก๊ส
อ๋อ ใช่
จะมีหลายที่เขาห้ามเตาแก๊สฉะนั้นคุณเอาไฟฟ้าไปขายได้เตาไฟฟ้าขายได้แต่เตาแก๊สฉะนั้นถ้าจะขายจริงจังควรมีติดไว้สอง unit เลย
เริ่มเหลืองแล้ว
อ่า เห็นนะมันจะช้านิดนึงนะไม่ทันใจเตาไฟฟ้าจะไม่ทันใจ
ต้องต้องเตาแก๊สเนาะ
อ่าเตาแก๊สจะบึ๊บปึ๊บเลย
แป๊บเดียวสุกแป๊บเดียวสุก
เตาแก๊สจะไวมาก
เร่งได้เบาได้
ใช่เร่งได้เบาได้ไฟก็เร่งได้เบาได้แต่ว่าเนี่ยเร่งสุดแล้วคือความสามารถเขาประมาณแค่นี้มันมันประมาณนี้
เฮ้ยแต่เนื้อสิบห้าบาทนี่โคตรถูกเลยนะ
ค่ะใช่ใช่
ถูกมากเลย และเป็นเนื้อ
อยากให้ชิมพี่ญาเดี๋ยวดูหน้าคนเดี๋ยวดูหน้าคนกินเนื้อแล้วดูชิมผมผมผมพูดเลยว่าแตกต่าง
อ่าแตกต่างเนาะ
เพราะว่าผมชิมมาแล้วผมชิมมากว่าจะทำก็กว่าจะทำกับพี่ลาผมก็ชิมมาเยอะ
อยากกินข้าวเหนียวไปขอข้าวเหนียวไอ้ฟิวมาดิ
เออหายาก
เม็ดจัมโบ้เม็ดจัมโบ้อะ
คือความเป็น ความเป็นธรรมดาของพี่ญา
แต่มันจ่ายเงิน
ความเข้าถึงของพี่ญาแล้วก็ความตั้งใจของพี่ญา
พันเจ็ดห้าสิบ
ผมเห็นว่าอันแรกคือท้าทายแบรนด์ผม
ว้าย
ถ้ากินแล้วเขาบอกว่าไม่ชอบผมจะได้ไปปรับปรุง
เออแต่ถ้า
แต่ถ้าเขาชอบ
ไม่เอา
นั่นแสดงว่าผมผ่านเกณฑ์ของพี่ญาแสดงว่าของผมมัน up ขึ้นมาอีกนะถูกไหมมัน
เอามาจ่ายเงินสดกับเจ๊
up level ขึ้นมาอีกนะใครผ่านปากเขาแล้วเขาโอเคมันผ่านเลเวลนะแล้วนี่คือไม่ได้มาหัว
เดี๋ยวเจ๊
ไม่ได้มาแบบว่าผมเป็นดาราพี่ญาต้องเอาของผมมาขายไม่ใช่นะฮะคือมีสิทธิ์จะไม่ผ่านมีสิทธิ์จะไม่เอาก็ได้ผมไม่ซีเรียสนะเอาตามเนื้อเอาตามหน้างานเนื้องานเลยว่าพากุ้งพี่ว่ามันต้องไปปรับว่ะ
สามพันสองก็พอแล้ว มันไม่ได้ขึ้นเจ๊สองมันไม่ได้ขึ้นไปบอกพ่อ
ผมก็จะไปทำ นึกออกไหม วันนี้มามันมีแต่ได้กับได้ผมเหนื่อยแค่แรงเนาะแต่ที่เหลือมันคือ
บอกเจ๊คิด ไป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 
วิชามันคือ connection มันคืออาชีพมันคืออนาคตของของเราในมุมนึงอะไรแบบเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนมีคิดแบบนี้ได้หมดและพี่ญาก็เป็นคนที่
ปรึกษาทำไมวะ
ตรงไปตรงมา
คือชอบตรงที่ความตรงไปตรงมาแล้วก็ชอบตรงที่ว่าเนี่ยเขาสร้างอะไรของเขาผมมาเห็นแล้วผมนึกแบบเออผู้หญิงคนนี้เขาแบบเก่งจริง เก่งจริงเก่งจริงยอม เนี่ยเห็นเขาทำลำไยคนต่อคิวขนาดเนี้ย ทุเรียนคนต่อไปยาวนู่นร้านข้าวทุกร้านขายได้ทุกคนมีอาชีพ happy มีเงินทองไปจุนเจือครอบครัวอะไรแบบเนี้ย ผมโคตรชอบเลยแบบเนี้ย
เออพี่ญาเคยขายหมูปิ้งแต่ว่าเวลาปิ้งอ่ะมันไม่ได้สวยขนาดนี้นะ
เออ
มันจะเป็นแบบดำๆเยอะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อต้องคอยเอากรรไกรมาตัด
ไฟแรงเป็นแก๊สเป็นแต่ว่าเอาเขาเอากรรไกรเล็มออกไม่มีปัญหาอะไร บางคนซีเรียสว่าเออไม่จะไม่กินอะไรแบบนี้แต่บางคนก็ชอบ
ก็เอาไม่
อ่ะแต่พูดตรงๆแบบแบบไม่อวยนะบางทีไอ้ไม่ไหม้อ่ะก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีหรอกตัดออกดีกว่าประมาณนั้น
ใช่ แต่บางคนชอบกินไม่ไหม้
อ่าบางคนชอบกินไหมมันอร่อย
มันมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ติดไหม้นิดนึง
พี่ญาว่าสุกแล้วนะ
อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ต้องเตรียมไหน
หิวใช่ไหมเนี่ย
อะ
<laughs> ลักษณะ
อันนี้ไม่ไหม้อันนี้ไม่ไหม้
หมู หมูหมูต้องสุกไม่ยาแต่เนื้อดิบได้
เหรอ
เนื้อดิบได้นิดนึงกินได้เนื้อยังดิบได้อยู่
แบบมีเดียมไง
เพราะ
คือเนื้อมันเนื้อมันธรรมชาติเขาครับกินกินแบบ medium rare กิน rare กินได้ กินแบบกินแบบ well done แต่ว่าผมก็นิยมให้ทุกปิ้งสุกแหละแต่เพียงแต่ว่าคนกินแล้วบางทีก็แบบพี่ขอแค่นี้พอ
พี่ญายังทำไม่ได้ขนาดนี้เลย
อ๋อ
หมายถึงขนาดขนาดชิ้นเหรอ
มากรสชาติอ่ะ พี่ญายังทำไม่ได้อร่อยขนาดนี้เลยนะ
อ๋อพี่ขายหมูปิ้ง
เคยครับ
รสชาติดีเลยอะ
ขาย
อะไรนะ
พี่ญาเคยขาย
อ๋อพี่ขายหมูปิ้งมาก่อน
รสชาติ รสชาติแทบไม่ต้อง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 ไปทำอะไรเพิ่มอ่ะ
รับไปขายเลย
คือมันดีในตัวมันเอง มันอร่อยอ่ะนี่ถ้ายิ่งกินตอนเช้าๆแบบหิวๆนะ
อืมเช้าเช้า
นี่มันเป็นช่วงเย็นไง อืมอร่อยจริง
ขอบคุณฮะขอบคุณมากฮะ
ตอนแรกก็แอบกังวลอยู่นะว่า
ขอบคุณฮะ
จะได้แล้ว
จะพูดยังไง
ไม่ไม่ แอบกังวลว่าโหคนดังเอามาให้เราชิม
แล้วมันจะได้ไหมวะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่อร่อยล่ะ
ผมผมบอกกล้องแล้วพี่พี่พูดได้เลยผมไปปรับปรุงพี่พูดได้เลยผมบอกไปแล้วเพราะว่าผมผมกล้าขับรถมาหาพี่เนี่ย
แต่อันนี้ไม่ต้องปรับ
ใช่
ผมก็ต้องมั่นใจในของ
ไม่ต้องปรับ อันนี้ไม่ต้องปรับเลย จริงๆอร่อยจริงแล้วว่าพี่ญาคิดว่าเดี๋ยวนี้หมูปิ้งแบบนี้มันไม่มีแล้ว
ไม้ใหญ่ไม่มีด้วย
ไม่ หมูปิ้งที่เป็นหมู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 เนี่ย มันไม่มีแล้ว มันตีแต่มีแต่หมูตะไก่แต่หมูตะไก่
เรารู้เลยใช่ไหมกินตอนหมูกับไก่อะ
โอ้พี่ญาน่ะเซียนเรื่องกินหมูกินไก่
รู้เลย ก็ก็คือ
อืม
คนกินหมูปิ้งอ่ะก็คือกินให้มันอิ่มๆไปแหละผมเข้าใจนะซื้อตอนเช้ากินบนรถเร็วๆเนี่ยแล้วไปทำงานไปเรียนเนี่ยใช่ไหมฮะมันก็เร็วมันก็ได้แต่เพียงแต่ว่า
อืม อืม
อย่างที่พี่ญาบอกอ่ะถ้ามันได้เติมเต็มในส่วนที่ใช่ไหมอร่อยเหมือนสมัยก่อนที่เป็นโบราณอ่ะซึ่งผมซึ่งผมอยากเป็นแบบนั้น
อืม ใช่ ใช่คือว่า ถ้าสมมติว่าเนี่ยตัวพี่ญากินเนี่ยนะไม้ละห้าบาท
อืม
แล้วมีไก่บดปน
อืม
กับอันเนี้ยไม้ละสิบสองเนาะสิบสามหรือสิบสอง
อืม สิบสอง
พี่ญาขอเลือกอันนี้
อืม
เพราะ
สิบห้าเอ้ยอ๋อหมูหมูโทษที
หมู อืม มันนุ่ม
ผ่านไหมครับพี่ญาผ่านไหม
อืมโคตรผ่าน
โคตรผ่านเลยเหรอ
อืม
อืม
โอ้โห
ลองกินเนี่ย
ครับครับ
อันเนี้ย บอกเลยพี่ญาไม่กินเพราะว่าไม่ชมไม่ไม่ใช่ชมเพราะว่าเขาเป็นดาราหรือเป็นคนดัง อันเนี้ยมันผ่านตัวมันเอง แต่ว่าอันเนี้ยคนเนี้ยถือมาคนเนี้ยคนเนี้ยถือมาแล้วมาบอกให้พี่ญากินเนี่ย พี่ญาก็พูดคำเดียวว่าโคตรผ่าน
โคตรผ่านเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวกับความเป็นดารานะจริงๆ
ไม่ไม่ได้อวย
อ่ะพี่ตากล้องผมช่วยถ่ายให้พี่
จริงๆพี่ตุ๊ก
อ่ะพี่ตุ๊ก
ชิมไหมครับคุณผู้ชม
พี่ตุ๊กชิม
เพราะพี่ตุ๊กยืนกลืนน้ำลายอยู่เมื่อกี้ เนาะ
อืม
มันอร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
นุ่ม
นุ่ม
ไม่ไม่ไม่มีความแข็ง
อ่ะนุ่มแล้วหอม
หอมด้วย
หอมดูเดี๋ยวพี่ญากินสองไม้แล้วอ่ะเออ จริงๆ
หวานนิดๆหวานนี่อร่อยอร่อยเลยอืม
พี่ญาเนี่ยหมดไม้ที่สองแล้วนะเนี่ย พี่ญาเป็นคนที่อะไรไหมถ้าไม่อร่อยพี่ญาไม่กิน
ไม่กินซ้
ถาม ถามลูกชายดิ
ชิมชิมคำเดียวพอ
อืม
อืม
อร่อย
ไม้
เอา
ไม้เดียวไม่พอ
ไม่พอ
ไม้เดียวไม่พอ
ำเอาแล้วเอาแล้วไง
อร่อยอ่ะ
เอาแล้วไง
จริงๆพี่ตุ๊ก เฮ้ย
โอ้นี่นี่เกินคาดผมไปเยอะเลยนะพี่นี่เกินคาดเยอะมากๆ
เฮ้ยอร่อยจริง
เกินคาดเยอะมากๆ
อันนี้พี่ญาบอกเลยนะคนไหนที่สร้างอาชีพนะ อยากจะหาหมูดีๆไปย่างขายนะ ไปหาเลยปลากุ้งเนี่ยโบ๊ะบะ อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะคือแล้วแต่ใครจะคอมเมนต์ว่าพี่ญาอวยด้วยกันเนี่ย พี่ญาเป็นคนไม่อวยคนอยู่แล้วเนาะ
ขอบคุณมากเลยพี่ญา
อร่อยอ่ะพูดตามจริง
ใช่
หนูพูดตามตรงเลยหนูเอาข้าวเหนียวสักก้อนไหม
<laughs> ชอบในความชอบในความเขิน
อืม
อร่อย
อืม
อร่อยไหม
พูดดังๆพูดดังๆเหมือนพี่ยา
มันอร่อยเพราะตัวมันเองเนาะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดขอบพระคุณมากเลยขอบพระคุณมากเลย
ไม่ใช่อร่อยเพราะดาราทำ ใช่ไหม
อร่อย
จริงๆหนู
ไอหมูปิ้งโบราณ
หมูปิ้งโบราณ
อยากให้เขาทำหนูอยากให้มีหมูปิ้งตรงอันเนี้ยอยู่ในโรงงานเราไหมอยากให้มี
โอ้ย
ถ้ากุ้งเอามา
อันเนี้ยอยาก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 จะบอกว่าหมูปิ้งที่ฉันตามหามาทั้งชีวิต
ยินดีฮะ โอ้โห
จริงเหรอครับ
จริงพี่พี่ตุ๊ก
ขนลุกเลย
ตัวพี่ญาเนี่ย
ขนลุกเลย
ตัวพี่ญานึกอยู่ในใจวันนั้นเขาบอกว่าพลาดกุ้งเจ้าหมูไม่ชิมพี่ญาบอกเฮ้ยจะทำได้เหรอวะ ดารา คือจะทำได้อร่อยสู้พี่ญาได้เหรอวะ
พี่ญาคะ
แต่สุดท้ายแล้วพี่ญาก็ยอมรับในความสามารถของเขานะว่าพี่ญาทำสู้เขาไม่ได้นะหมูปิ้งอ่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากฮะ
พี่ญาคะ
ตากล้อง
อร่อย
คุณลองก่อนเลย
พี่ญาคะ
ผมเห็นคุณกลืนน้ำลายมาหลายรอบแล้ว
อร่อย ไอ้อูมายืนนี้
อันนี้คืออันนี้คือ signature ของเราฮะ
เนื้อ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 พี่ตุ๊กเนื้อ
เนื้อฉ่ำๆเลย
มันจะออกเป็นรส
สุดยอด เป็นไง
อืม นุ่มครับนุ่ม
อ่า
อ่ะ
สิบห้าบาทนี่แพงไหม
พี่พรรณนาออกมา
ไม่แพงไม่แพง
อร่อยอ่ะ
หอม
อืม
หอมหอมเนื้อ
มีความเป็นเนื้อสวรรค์ไหมครับ
อ่า
คำว่าเนื้อสวรรค์ไม่ได้เปรียบเทียบว่าเหมือนสวรรค์นะ
อืม
มันมีความเป็นเนื้อสวรรค์แข็งๆอ่ะไอเนื้อสวรรค์ที่เราเคยกินใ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 นถุงอ่ะใสๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ผมเอารสชาติเนี้ยมาอยู่ในเนื้อปิ้ง
อืมหอม
ใช่
หอมนุ่มอร่อย
อร่อยจริงอันนี้มันอร่อยเพราะตัวมันเองนะ
อืม ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลย
ไม่ต้องเลยอ่ะ
พี่ตุ๊กโดนมันยังโดนมันยัง
ดูดิ โดนแล้วครับโดนแล้ว
อ่า
เนี่ยมันอย่างนี้
อ่าเป็นเป็นเนื้อไม่งอน้ำจิ้มนะฮะเป็นเนื้อไม่งอน้ำจิ้มนะฮะ บอกแล้วไม่ไม่งอน้ำจิ้มนะ
มัน หอมอร่อย
อร่อยจริงๆนะพี่ตุ๊ก
เยี่ยมเลย
คะแนนเต็มสิบพี่ตุ๊กให้เท่าไหร่
ให้สิบไปเลย
สิบไปเลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับแป๊บนึงครับหมูแป๊บนึงครับ
จริงๆอร่อยจริงๆอันเนี้ย รู้สึกว่าพี่ญาอวยไหมว่ามันอร่อยอ่ะ
จ้ามาเลยจ้า
คุณเลไหม
อร่อยจริง อืม
รูปหล่อ
อร่อยจริงเขาไม่ได้อวยนะ
น้อง
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยจริงๆเนาะ
เฮงเฮงปังปัง
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
อร่อยไหม อร่อย ถ้าเอามาขายในโรงงานจะมากินไหม
ได้ครับมาเลย
มีแต่คนบอกว่าอร่อยอร่อย
มาเลยครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริงค่ะ
ถามว่าคุณภาพขนาดนี้ขายราคานี้ไม่แพงเลยนะ
พี่ยา
คุณภาพมันดีอ่ะ
พี่ยาคะ อันนี้คือเราถ้าเรารับเป็นไม้สดมันคิดยังไงคะ
ยังไม่ได้ทำขายเลย ไม่ได้ขายเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้พี่ญาโปรโมททางเพจพี่ญาทีเดียวเลยนะครับเป็นถุงเป็นถุงรับเป็นถุง
อร่อยอ่ะ เฮ้ยเช้าๆบ้านเราไม่มีหมูปิ้งนะ
ใช่ไม่มี
ไม่ใช่
รอหมู
รอหมู
โอ้โหโอ้เข้าคิวโอ้โหเราก็ไม่รู้
ขนาดยังไม่ได้ขายเนี่ยคุณยังยืนรอเลย
เข้าคิวเลย
หมูใกล้แล้วจ้าหมูใกล้แล้วจ้าแป๊บนึงจ้า
อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยจริงแน่นอน
เอานี้ดีกว่าง่ายกว่าไก่ทอดอีกอร่อยด้วย
อาชิมเนื้อก่อนนะฮะอันนี้เนื้อนะฮะเนื้อกินได้เลย
ยังไม่ยังไม่ได้กินหมูเลยผม
ขอถ่ายรูป
มาเลย
แค่เอาเข้าปากก็บอกอร่อย
ได้ไหม อร่อยนะโอ้ยคุณพี่ทำหน้าเสมือนจ้างมาเลยผมก็ตกใจเลย โอ้โหไม่ได้จ้างนะบอกก่อนไม่รู้จักกันเลยนะ มาแบบดุมๆไม่รู้จักกันเลยนะคุ้มค่ายืนรอขอบคุณมากฮะโอ้โหคุณพี่พูดกำลังใจกำลังใจคนทำจริงๆบอกเลย
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้ลองกินหมู
เออไอไอ ไอ้น้องเอาหมูก่อนหมูเราแป๊บนึงนะหมูขอสุกๆหน่อยนะฮะแป๊บนึงนะ
อร่อยมากินหมูเร็วอร่อย
ก็
นี่มากินหมูเร็ว
ปลื้มใจที่คนกินแล้วอร่อยมาก นะฮะคนขายของเจอแบบนี้ก็ดีใจนะ
คือใครอยากกินก็ต้องมาลองชิมดูนะ
ครับ
อันเนี้ยต้องมาลองอ่ะ พี่ญาก็ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวหาว่าอวย
ในปทุมยังไม่มีนะฮะ
ไม่มี
ในปทุมยังไม่มีร้านของผมนะฮะยังไม่มีแฟรนไชส์นะฉะนั้นผมให้พี่ญาเป็นปทุม อันแรกและอันเดียวเลย
ไอ้โบ๊ะบะหมูย่างกับเนื้อย่างมันอร่อยจริงอย่างที่พี่ญาพูดไว้มาทดลองกินได้เลยที่โรงงานเรา
เดี๋ยวรีบส่งให้เลย
จริงๆเนี่ยตัวพี่ญาน่ะถามว่างานทุกวันนี้เยอะไหมก็เยอะนะ แต่ทำไมถึง ยอมรับหมูปิ้งกับเนื้อปิ้งเจ้าเนี้ยมา คืออยากให้ทุกคนได้ลองไงว่า ของที่มันกินแล้วมันอร่อยอ่ะมันฟิน มันอร่อยอ่ะ
เจอกันโบ๊ะบะที่โรงงานพี่ญาคนรุม
เจอกันโบ๊ะบะที่โรงงานพี่ญาคน <laughs> อร่อย
จัดไป
อร่อย